น้ำอบน้ำหอมทางวัดได้จัดไว้ให้แล้วนะ
อยู่วัดหลวงพ่อพระใสครับโอ้คนเยอะมาก
น้ำอบน้ำหอมทางวัดได้จัดไว้ให้แล้วก็ขอเชิญเจริญศรัทธา เชิญเจริญพร
มาไหว้พระ มาที่วัดหลวงพ่อพระใสครับ อยู่วัดโพชัยของจังหวัดหนองคาย คนเยอะจริงๆครับ คนเยอะจริงๆ
นายเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติโยม นะ ศรัทธาสาธุชนญาติโยม เข้ามาแล้วน้ำอบน้ำหอมทางวัดได้จัดให้โยมแล้วนะ
เดี๋ยวไปกลับ ไหว้พระก่อนนะครับ
ทางวัดได้จัดไว้ให้ญาติโยมได้บูชาใน
ถ้าเราไปทางไหนไปเลย
ไปเอาดอกไม้แล้วก็มาไหว้นี่แล้วก็ก็ขึ้นข้างบนอุโบสถ
จำนวนผืนราคายี่สิบบาท ธูปเทียนเจริญพรไม่ต้องจุดนะโยมนะไม่ต้องจุดไปอธิษฐานได้ปักได้เลยดอกไม้วางที่ถาดจ้ะ
ธูปเทียนไม่ต้องจุด
ดอกไม้วางที่ถาดเสร็จแล้วก็
คนเยอะ ไปข้ามไปฝั่งโน้น โอ้ร้อนมากเลยครับ
นำน้ำอบน้ำหอมไปรดขององค์หลวงพ่อนะก็ขอเชิญเชิญเจริญพรนะ
แต่คนเยอะ จับน้องด้วยจับน้องด้วย อ่ะเดินไปแม่เดินไปเดินไป
เชิญเชิญเจริญศรัทธาท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เข้ามายังวัดโพธิ์ชัยแห่งนี้แล้วขอเชิญเชิญเจริญพร
ระวังรถระวังรถนะดูด้านหลังด้วย
เจริญสุขเจริญศรัทธาท่านสาธุชน ได้ร่วมอนุโมทนาในการสรงน้ำรดน้ำขอพรองค์หลวงพ่อพระใส เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเจริญพรนะ
วัดหลวงพ่อพระใสอยู่ที่วัดโพชัยของหนองคายนะครับเป็นวัดพระอารามหลวงแล้วก็
เจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้ร่วมร่วมกันอนุโมทนา
หลวงพ่อพระใสเป็น
ในส่วนบุญส่วนกุศล ไม่ต้องสาดแรงจ้ะไม่ต้องสาดแรง
พระนะครับที่
อ่าค่อยๆรถค่อยๆส่งนะจะถ่ายรูปก็ได้ตามสบายใจ
ทาง ของทางพระ จังหวัดหนองคายอุดรธานีนะครับนับถือเลื่อมใส
นะอนุโมทนาสาธุญาติโยม เข้ามาสู่วัดแล้ว
ร้อนมากเลย
น้ำอบน้ำหอมจะอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกกับด้านทิศเหนือของพระอุโบสถ